กลับสวัสดี เฮ้ย เดี๋ยว มันแปลกๆป่ะวะ อ๋อ ใช่ นี่ ก็คือ <laughs> มันเป็น นี่นะฮะ เป็นร่างแปลงร่างของคิรัวเนาะ เออ แล้วถ้ายืนแม่งก็แบบ อ้าว เอา เฮ้ย เออ ประมาณนี้ ถ้ายืนมันก็จะเปลี่ยนไปนะ แล้วมันก็จะวิ่งไวขึ้นด้วยเนาะ เป็น อะไรกันเรียกเป็นสัตว์ขี่แล้วกัน เรียกว่าสัตว์ขี่ของ story Hunter Hunter นะ ของโลกสองนะฮะ แล้วก็ เออ สวัสดีครับผม วันนี้พวกผมนะครับซันซอสทีวี อยู่กันในช่องแซลม่อนอร่อยจังนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวตัวละครสตาร์เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหกดาวที่มีชื่อว่ารอยมัสแตงหรือว่าทรอยฮอนด้า อันนี้เป็นร่างหกดาวนะครับ เป็นทรอยฮอนด้า เออเอออ่านไงวะ ผมเรียกว่าทรอยฮอนด้า Enrage แล้วกันนะ ผมเรียกผมจะเรียก Enrage นะร่างนี้ เป็นเลเวลร้อยเจ็ดสิบทุยร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือผมสามารถปั้นร้อยเจ็ดสิบห้าได้ แต่ผมรู้สึกว่า ช่องเรารีวิวร้อยเจ็ดสิบห้ามาหลายตัวแล้ว มันอาจจะซ้ำจำเจเกินไปหรือเปล่า แต่แบบ ที่จริงร้อยเจ็ดสิบห้าเลยก็ได้แหละ แต่ผมไม่ค่อยอยากเพราะว่าตัวมัน ไม่ได้มาใช้บ่อยขนาดนั้นนะ แต่ก็ อืม ผมก็ปั้นให้ร้อยห้าสิบไปแล้วกันนะครับ ค่าวางนะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบ เดี๋ยวผมจะวางให้ดูตรงนี้แล้วกัน ผมเสกมอนมาให้สัก สักเจ็ดตัว เจ็ดตัวมีเจ็ดตัว เออวันนี้เป็นวันแม่นะฮะ ครับผม เยี่ยมเลย ปิดอ่ะ วันแม่อะไรก็วันแม่ละ เดี๋ยวสัก หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสน หนึ่งแสนสองเอ้ยเออหนึ่งแสนสองหมื่นนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน เสกเลยหนึ่งตัว อืม ตีไม่ตายแน่ๆอ่ะให้มันตีหนึ่งแล้วกันนะ skill แรกนะ ก็จะเป็นการดีดนิ้ว พ่นไฟ นี่ติดไฟด้วยนะ เผาฮิตตามเลือดเลยนะฮะ ต่อไปอัพขั้น ต่อไปเจ็ดร้อยห้าสิบ ก็คือบวกมาเท่าตัวเลย ตึม ต่อไป อัพสองพัน บวกเข้ามาอีกประมาณห้าพันห้าร้อยก็คือบวกเกือบเท่าตัวนั่นแหละ ก็เกินห้าเท่าตัวให้ซ้ำ นะครับ ไปสองพัน ต่อไปสี่พันบวกอีกเจ็ดพันโอ้ยระยะไม่ถึงแล้ว ต่อไปนะครับปุ๊บ ต่อไปหมื่นหมื่น ไปท่านี้ก็จะเริ่มแพงนะเป็นเปลี่ยนท่าเนาะแต่อย่าเพิ่งอีกสิบ ก็จะตีไวขึ้นเปล่าวะ ใช่ไหม ใช่ครับตีไวขึ้นปกติตีห้าวิตอนนี้ตีสี่วิแล้ว ขั้นนี้ราคาจะอยู่ที่ โอ้โห สามหมื่นกว่า สามหมื่นกว่า แล้วมันอยู่ที่สี่หมื่นสี่นะฮะ ระยะสี่สิบห้าโจมตีสี่วิก็ ตีค่อนข้างไวแต่ ระยะค่อนข้างสั้นไปหน่อย ไม่หน่อยละสั้นเลยแหละ ต่อไป แล้วก็อีกสามหมื่นบวกอีกสองหมื่นสี่ ปุ่ม โอ้โหเอาได้แปดขั้นนะฮะ ต่อไปบวกระยะอีกยี่สิบลด cooldown อีกหนึ่ง นะฮะ damage ก็ อยู่ที่แสนสองอันนี้ ผมตีนะถ้าเป็นร้อยเจ็ดห้าน่าจะประมาณแสนสาม ถ้าไม่แสนสามก็น่าจะสักแสนสี่ เกือบเกือบแสนห้าประมาณนั้น อัพเดี๋ยวผมจะ มาทดสอบให้ดูนะครับว่าการเผาไหม้ของรอยมัสแตงเนี่ยมันจะเผาได้เท่าไหร่กี่ฮิตประมาณนั้นอืม เพราะยังไงหนึ่งล้านก็น่าจะพอแหละมั้ง หนึ่งล้านผมว่าต้องพอแหละ ให้สักล้านห้าแล้วกัน อืม ไม่ใช่รอยตีทีเดียวนะครับตีทีเดียวเท่านั้นตีทีเดียวคือจบเลย อืมตีทีเดียวนะฮะ มันจะตายไหม นี่ผมไม่นับฮิตเลยนะผมลืมนับฮิต เผาทั้งหมด จากหนึ่งล้านห้าเหลือเจ็ดแสน เผาโห ก็หลายฮิตอยู่นะ อ่ะเราเราจะมาลอง ให้ดูอีกรอบหนึ่งว่า มันจะ แรงขนาดไหนเอาวางงี้เลย อ่ะ ไม่ถึงเว้ย นั่นเจ็ดแสนนะ ต้องเผาถึงเจ็ดแสนไหม อืมไม่รู้จะถึงเจ็ดแสนไหมนะฮะ แปะเค ถึงเจ็ดแสนแน่ๆแหละ อ่ะผมตีไปให้เลย น่าจะสักแปดฮิตนะฮะ น่าจะสักแปดฮิต ก็โอ้โห ค่อนข้างจะแรงนะ ผมจะว่าก่อน ค่อยเสกมอน นะโอเค สามแสนเจ็ดวางตัวหนึ่ง ปึ๊บ ตีฮิตหนึ่งนะฮะ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวขาย ขายยังลอย โอเค ตีครั้งเดียวนะ ตีครั้งเดียวเท่านั้นนะตอนนี้ ครั้งเดียวไม่ตายนะครับ ครั้งเดียวถ้าติดไฟ ประมาณสามแสนเจ็ด สามแสนเจ็ด โอ้โห น่าจะ น่าจะเกือบ เกือบสิบกว่าฮิตเลยนะ เกือบ เกือบสิบฮิต ประมาณ อ่ะ ผมตีให้แปดถึงเก้าฮิตแล้วกัน น่าจะไม่ถึงสิบนะครับ อุ้ยแต่ไม่ธรรมดานะ แรงนะฮะ ก็คือถ้าวัดกับตัวที่อยู่ในเกมเนี้ย รอยถือว่าเป็นตัวที่ติดไฟติดตีติดไฟแล้วก็ตีไว ที่สุดในเกมแล้ว นะถ้าเอาชนะมาด้วยเนี่ยชนะมันก็จะเก่งกว่านิดหน่อยแต่ โดยรวมเนี่ย ชนะมันตีแอร์ไม่ได้นะครับตัวนี้ตีแอร์ได้ด้วย รอยก็เลย นำไปนะครับถ้าเกิดว่าเล่น Elemental เนี่ยผมแนะนำว่าชนะดีกว่าเพราะว่าชนะเนี่ยตีเป็น แอล อี โคนแล้วมันวงกว้าง ไม่ใช่กว้างมากแบบมันเป็นแบบแถวตรงด้วยแหละแต่มันก็กว้างอยู่แหละเออเนาะ เนี่ยเป็นสามเหลี่ยม มุมแหลม ที่ไม่ที่แบบที่ก็กว้างพอสมควร แต่เรามาแตงมันค่อนข้างจะเสียเปรียบตรงที่ว่ามันเป็นแค่ circle แล้วมันก็วงนิดเดียวเอง แต่มันตีไว อืมแล้วมันก็ ตีแอร์ด้วยแหละอืม แต่ชนะแม่งระยะไกลมากนะระยะร้อยสามสิบ ก็เลยเสียเปรียบนะครับรอยก็เลยเสียเปรียบไป ถ้าเทียบจริงๆเนี่ยผมว่าชนะเก่งกว่า แต่ถ้าตีแอร์ นี่เลยเรามาแต่งนะครับ เล่น in air ได้ถ้าเกิดว่า in air คุณไม่มีตัวตีแอร์จริงๆอะนะ ตัวนี้ก็ช่วยได้ในระยะหนึ่งเพราะมันเป็นตีติดไฟอะเนาะเออตีติดไฟมันก็เลยช่วย เพิ่มมาหลายเท่าเลย ก็คิดเอาแล้วกันตีฮิตหนึ่ง damage เกือบสามล้าน แล้วอันนี้คือผมขายนะ ถ้าเกิดให้มันตีเรื่อยๆเนี่ยสามสามสามแล้วมันสามวิเนี่ย บอกเลยว่า ตัว <laughs> ตัวแบบเลือดหลักยี่สิบล้านก็มีแหกได้ง่ายๆแน่ๆนะฮะ ก็เป็นตัวที่ดีนะครับสำหรับผมแต่ ถ้าให้จัดความเก่งกาจผมว่าน่าจะ อันนี้ story ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าข้อเสียหลักๆเลยคือราคาแม่งสูงมาก แต่ถ้าเทียบกับชนะเนี่ยราคามันก็พอกันแหละฮะ ชนะมันก็พอๆกันเลย เขาเรียกว่ายังไงอะตัวเนี้ยแม่งสองแสนชนะแม่งก็เกือบสองแสนสองแสนนั่นแหละประมาณสองแสนเลยชนะคือมันตัวติดไฟอะเนาะมันก็เลยแพง แล้วก็ธาตุไฟด้วย นะครับลืมบอก ธาตุไฟชนะก็ธาตุไฟเหมือนกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้า สำหรับรายการนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับใครที่ชอบทุย ผมรีบพูดไปไหน ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับรายการนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
No.